สวัสดี ผมตอตี้นะในวันนี้ก็เป็นวันเด็กทั้งที ผมเลยจะมาเล่าเรื่องเด็กของผมให้ฟังกันดีกว่า เริ่มเลยนะ ในตอนนั้นน่าจะประมาณมัธยม ผมได้ทำกิจกรรมต่างๆนานากับเพื่อนที่โรงเรียนวัดแถวบ้านด้วยความสนุกสนานกับเพื่อน เวลาได้ล่วงเลยไปด้วยความรวดเร็ว อาจจะเพราะมันสนุกสนานเกินไปทำให้เวลากลับบ้านมาถึงเร็วกว่าทุกที พอถึงเวลากลับบ้าน ผมก็เดินกลับบ้านในทางที่ผมกลับทุกวัน ก็เจอลุงแถวซอยนั้น เจอป้าแถวๆนั้น ก็เป็นปกติทุกวันที่เจอ และในขณะที่กำลังเดินเลี้ยวจะถึงสามแยกหน้าบ้านผม ผมก็ได้เจอกับน้าและลูกของเขาที่สนิทกันมาก เพราะทางบ้านเขาจะมาหาผมบ่อยๆ แต่รอบนี้มันแปลกมากๆ มันแปลกออกไป เพราะเขาขี่มาด้วยหน้าตาที่ผิดแปลก และสายตาที่พยายามจะหลบหน้าผม และเขาก็ขี่ผ่านไป ผมค่อนข้างงงมาก เพราะปกติลูกน้ากับน้าเขาจะสนิทกับผมมากๆ แต่วันนี้ต่างออกไป แต่ด้วยความคิดช่างหัวมันของผม ผมก็เลยคิดว่าเขาคงต้องรีบไปไหนสักที่ละมั้ง เลยไม่ได้สนใจอะไร เลยเดินกลับบ้านต่อ พอถึงบ้านทำการถอดรองเท้า และรีบเดินไปที่ตู้เย็นด้วยความหิวโหย เพราะผมที่เดินกลับจากโรงเรียนยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เย็น ผมเลยไปเปิดตู้เย็นเอาเค้กวันเกิดน้องที่สั่งทำเป็นพิเศษเป็นรูปตุ๊กตาหมีมานั่งกินด้วยความหิว ผมใช้ส้อมบรรจงเสียบเค้กไปเรื่อยๆ พร้อมกับเอาเข้าปากด้วยความอร่อยแต่ด้วยความสับเพร่าของผมนั้น ผมลืมปิดตู้เย็น ผมเลยจะเดินไปปิดตู้เย็น แต่ตอนที่ประตูตู้เย็นกำลังจะปิดนั้น ในสายตาผมดันไปเห็นเค้กในตู้เย็น แล้วที่ผมกินล่ะ มันคืออะไร ผมเลยหันกลับไปมองที่เค้กด้วยความสงสัย แต่เค้กที่ผมกินนั้น มันไม่ใช่เค้ก แต่มันคือสิ่งที่ผมไม่คิดเลยว่าจะทำมัน สิ่งนั้นทำให้แขนขาผมสั่นไปหมด สิ่งนั้นคือ น้องของผมเอง แขนและขาของน้องผมได้ถูกผมกินไปแล้ว และน้องผมยังไม่ตาย น้องของผมได้มองมาที่ผมด้วยสายตาที่ผมรู้เลยว่าน้องผมเจ็บปวดมาก ด้วยความโลกและความกลัว ผมเลยจะใช้ส้อมพยายามจะปิดชีพน้องตัวเอง แต่ผมก็ทำไม่ได้ ผมได้แต่นั่งช็อกอยู่ข้างๆซากน้องที่กำลังขาดใจ เพราะผมทำอะไรไม่ถูก ผมได้แต่หวาดกลัว ว่าผมทำอะไรลงไป จนผมสะดุ้งตื่น และนั่นคือทั้งหมดของความฝันผม มีความสุขกับวันเด็กครับ คลิป Terraria อีกนิดเดียวนะครับ จะเสร็จแล้วสำหรับวันนี้เจอกันครับผม
หนึ่งนับถือศาสนา